สงสัยเราจะต้องไปช่วยอีกแล้วมั้งเนี่ย ในเมื่อฝูงฉลามลำบากขนาดนี้ เจอวิกฤตขนาดใหญ่ ไข่ก็โดนขโมย ญาติพี่น้องก็ถูกฆ่า ตายนับไม่ถ้วน ตระกูลฉลามแทบจะสูญสิ้นแล้ว ด้วยความที่แม่หอยมีจิตใจอันเปี่ยมล้น เธอจึงตัดสินใจ ออกเดินทางตามทางของเธอต่อ ปล่อยให้ฝูงฉลามกับคนดู อึ้งกับคำตอบของเธอ เรื่องของใครก็แก้กันเองแล้วกันเนาะบาย หลังจากที่เธอออกห่างมาได้ระยะหนึ่ง เธอคิดถึงลูกๆของเธอ และหวังว่าจะได้พบลูกๆของเธอไวๆนี้ แต่ระหว่างที่เธอกำลังคิดอยู่นั้น เธอก็เห็นตัวอะไรตัวหนึ่ง ดิ้นไปดิ้นมา เธอจึงเพ่งสายตาจ้องมองเข้าไป ซึ่งนั่นมันก็คือ ลูกน้ำตัวหนึ่ง ท่าทางกังวลใจอะไรบางอย่าง แม่หอยด้วยความหิว เอ้ย ด้วยความที่มีจิตใจอันเปี่ยมล้น จึงเข้าไปถามลูกน้ำตัวนั้นว่า มีอะไรให้ช่วยไหม ลูกน้ำไม่ทันตั้งตัว สะดุ้งโหยงขึ้นมาทันที พอตั้งสติได้จึงทบทวนคำถามของแม่หอย สีหน้าแววตาเปลี่ยนเป็นมีความหวัง แล้วพูดขึ้นมาว่า
อ่า คือว่าข้าทำหีบสมบัติของข้าร่วงไปในหุบเหวใต้ทะเลลึกนี้